ทำไมกุ้ง ซีพีแปซิฟิกถึงสดกว่า จนแค่ลวกก็อร่อย เพราะเป็นกุ้งสายพันธุ์คัดพิเศษจากมหาสมุทรแปซิฟิก เราคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งถึง สองพัน ครอบครัว เพื่อให้กำเนิดลูกกุ้งที่แข็งแรงตามธรรมชาติ กุ้ง ซีพีแปซิฟิกเนื้อแน่นกว่า เพราะถูกเลี้ยงในฟาร์มระบบ Pacific Marine System ที่มีพื้นที่กว้างขวาง จึงว่ายน้ำได้อย่างอิสระ จึงโตและแข็งแรงกว่ากุ้งทั่วไปจนพิสูจน์ได้ กุ้ง ซีพีแปซิฟิกหวานกว่า เพราะเราเลี้ยงด้วยอาหารที่มีวิตามินและแร่ธาตุสูง จึงทำให้กุ้ง ซีพีแปซิฟิกมีรสชาติหวานตามธรรมชาติจนคุณสัมผัสได้ กุ้ง ซีพีแปซิฟิกสดกว่า ด้วยระบบจัดส่งที่ควบคุมความเย็น สด ส่งตรงจากฟาร์มภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โห น่ากินค่ะ
สดกว่า หวาน เนื้อแน่นกว่า จนแค่ลวกก็อร่อย
อื
อื
ม
ม อร่อย ต้องกุ้ง ซีพีแปซิฟิกเท่านั้น ซื้อกุ้งสดคราวหน้าแค่มองหาสัญลักษณ์ ซีพีแปซิฟิก
โปรไบโอติก